สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงดอนเกตเผือก YouTube และเพจนะครับเดี๋ยวจัดสถานที่ก่อนครับ รอสักครู่ครับ ลุงดอนขึ้นหัวเรื่องว่า ท่านผู้ชมครับ เหี้ยในวังเวง บอกริ้วล้อเตรียมยกธงขาวแล้วครับ อาการหนักครับท่านผู้ชม ท่าทางแม่งจะเผารวมยกโคตรแน่นอนอีกไม่นานแพ้กูเหี้ยในวังเวงแก๊งกะหรี่ทุกตัว ยังไงมึงก็ไม่รอดแพ้กู กูถือเอโพดำตอนนี้เอโพดำกูเริ่มแล้ว นะครับท่านผู้ชม เสียงแหบนะครับตีกับเหี้ยในวังเวงมาทั้งวันเมื่อตั้งแต่เมื่อคืน นะครับก็ดูนะครับว่ามันจะว่าไงจะปล่อยนักโทษคดีทางการเมืองไหม นะครับอาการหนักนะครับเหี้ยในวังเวง นะครับ มา เมื่อกี้ลุงดอนไปเจออะไรบางอย่างแต่ก็ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่แต่ภาพรวมครับ นะครับ นะฮะเหี้ยในวังเวงเตรียมยกธงขาวแล้วครับ แม่งแพ้ลุงดอนแบบ ราบคาบลุงดอนชนะใสสะอาดตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญบัญญัติ นะครับงานนี้นะครับเตรียมนะครับเผารวมแม่งยกโคตรทันทีฮะ ภาพเสียงชัดไหมครับ สวัสดีครับคุณจง ทางเพจ ลุงดอนเกตเผือกครับ รอสักครู่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ต่อสักครู่นะครับ นะแม่งจะพินาศกันหมดแล้วครับตอนนี้ มันอาการหนักแล้วครับ เพราะฉะนั้นเผารวมยกโคตรครับกูไม่เอามึงไว้ทั้งตระกูล นะครับ
อยากให้
นะครับ
อยาก
นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับเสียงแตกครับ รอสักครู่ครับท่านผู้ชม ภาพเสียงชัดไหมครับ ภาพเสียงชัดไหมครับ อ่าครับตอนนี้เสียงคงไม่แตกแล้ว ภาพเสียงชัดไหมครับ ยังไงกูก็ได้คนเดียวกูไม่ยอมเหี้ยตัวไหนทั้งสิ้นไม่มีใครได้อะไรจากกูเลย นะจำไว้เหี้ยในวังเวงแก๊งกะหรี่ ไม่มีใครได้อะไรจากกูเลย กูไม่ยอมใครทั้งนั้นเงินกูทรัพย์กูสิทธิ์กูเป็นของกูคนเดียวกูไม่ให้ใคร เดี๋ยวกูจะลากลงสู่ประชาชนด้วยตัวกูเอง